มี
รถกูให้ติดยังนะดูสิ
ตอบได้เลยอะ
โอ้ my god หนักกว่าเดิม
เอ้าบัญชีกูเป็นอะไรวะเนี่ย
อะไรวะ
รถติดแดงเถือกเลยไอ้สัตว์
ดี ยิงตา
โอ้ my god หนักกว่าเดิม
เอ้าบัญชีกูเป็นอะไรวะเนี่ย
อะไรวะ
รถติดแดงเถือกเลยไอ้สัตว์
ดี ยิงตา
คะ โอ้ my god หนักกว่าเดิม
เอ้าบัญชีกูเป็นอะไรวะเนี่ย
แกง
อะไรวะ
รถติดแดงเถือกเลยไอ้สัตว์
ดี ยิงตา
คะ โอ้ my god หนักกว่าเดิม
มันบอกว่าถ้าเข้าไปดูแล้วมันจะ
แกง
ได้
รถติดแดงเถือกเลยไอ้สัตว์
ดี ยิงตา
คะ
ถ้าถนัดถ้ามันใช้จนชินแล้วมันง่ายมันเป็นเรื่องง่ายไปเลยอะ
I'm open to suggestions. Are you sure this is the right place? <laughs> Too slow. Way ahead of you.
แป๊บนึงนะครับคุยงานอยู่ครับ
Are you sure this is the right place? Way ahead of you. It's not that hard to outwit a one-trick pony.
เอาออกด้วยดิไอ้เนี่ย
ดูได้ดูได้ได้ยินเสียงกู
โอ้โห
โอ้ตายอ่ะ
เอาออกมันตายแล้วเนี่ย
เกือบตายอ่ะ
บ้าน เอาที่กั้นออกด้วยดิตามเราอ่ะ
แหม
ว่าสปริง
ตอนแรกกันไอ้นี่อยู่กันไอ้ตัวเฮียตัวนั้นอะ
มึงแล้วคือเสียงกูเข้าไปใน
ไม่กูเข้าได้มันตายเลยนะเมื่อกี้กูเข้าไม่ได้นะ
Are you sure this is the right place?
ไม่ได้นะมันได้ใช่ปะ
เออ ทั้งเสียงกูเสียงเจเลย
ไม่เห็นว่ามีเดโวเฮีย
Are you sure this is the right place?
รอตันด้วยนะโทษสามเลย
Are you sure this is the right place? I know where I'm going. I'm open to
<laughs> แล้วกูอ่ะมันได้ปิดเสียงกูไว้ปะเนี่ย
บนครับ
นี่แหละเพื่อน
ทำไมแรงเหรอวะ
กูบอกให้มา โหมึงเชื่อกูมา
ปรับใหม่เหรอ
ไม่ปลอดภัยหรอกมันบั๊ก
ไม่เอาทำแม่ง
Time to be sneaky. Way ahead of you. I've got a lot of tricks to defeat you. I know where I'm going.
เฮ้ยเอา
ตามนี่โอ้โห
โทษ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  กี้คุยโทรศัพท์อยู่
For this world. It's not that hard to outwit.
มันสู้กูไม่ได้เลย
โทษทีโทษทีเมื่อกี้โทรศัพท์มาพอดีเลยเฮีย
Time to be
ใช่เหรอวะ
I'm open.
ล่างรอบวกกันเลยตัวมาแก๊งเลย
Way ahead of you.
ตัวมาวิ่งก่อน
Time to be sneaky. Are you sure This is the right place? You're new at this, aren't you?
เดี๋ยวกูปิดไมค์แป๊บ
Way ahead of you.
โอ้โหมึงเล่นไง ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบนั้น
So far, no one is able to stop me from wreaking havoc. <laughs> Time to be Oh yeah! Are you sure this is the right place? I'm open to suggestions.
ด้อนมันแรงอ่ะโอ้โหเหี้ยเอ้ย
<laughs> Too slow. If you don't watch out, you'll be ahead less. Are you sure this is the right place?
เป็น
I'm open to suggestions. Way ahead of you.
เดี๋ยวเฮตันต่อมันเล่นก็ได้
Are you sure this is the right place?
อืม
กลางหายไปบนแล้วได้รุนอะไรไม่รู้
<laughs> Time.
เนี่ยตันต่อมันเล่นหน่อย
ลืม
เนี่ย
I've got a lot of tricks.
กูโหลดมอดเดอะซิมอยู่เกิด
ไปโดนเลยเฮีย ไปโดนเลย
<laughs> Try again.
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
เออ
นั่นแหละอยู่วอล
เนี่ย
เฮ้ยของครับ
ก็บน
ทิ้งโหลดไว้เลย
I'm
แล้วได้ไหม
กลับมาถึงก็น่าจะโหลดครบ
วางไว้แล้ว
ไปเฮียดิไปเฮียดิ
เนี่ย
3วิอะมีตันนะ
ตันดิ
Way ahead of you.
ตันแล้ว
You're new at this.
นะ
เฮียมันกี่เลยวะ
แล้ว
ตามไปตามไป
เตะกูไป
To defeat
เตะกูไป
มาเนตนะ
เอา มันก็มีไอ้นี่
5 วิมีตันอะ
ใช่เหรอเพื่อน
I'm open to suggestions.
เอาดิดหนีทำไมอ่ะ
Time to be
ได้ป่ะ
เอ็นดูเพื่อนปิดเสียงไม่เป็น
สวย
I know where I'm going.
อะไร
อยู่วอลมักคาเคนระวังนะเว้ย
Way ahead of you.
เอา
เอากันนะ
มึงก็ปิดเสียงมึงไปสิ
ไม่มีมานานะ
มึง เอ
มานาเลยนะเนี่ย
อ ไปละมึงไม่ต้อง live stream แล้ว
แบบเออ
ไม่มีใครดูแล้ว มีใครดูแล้ว
It's not that hard to outwit a one-trick pony.
ก็ยูทูบไงไม่มีใครดูแล้ว
To suggestions.
เออ ไออยู่อะอยู่แต่มันสับเสียงไอ้เหี้ย
Are you sure this is the right place?
มันสับสนเสียงเข้าใจบ่
With this, aren't you?
เข้าใจบ่กะ
I've got a lot of tricks to defeat you.
อะ
กลางรอแป๊บนึง
มึงเข้าใจบ้างบ่
เรื่องสเกล
ปั๊มยาอยู่นะ
อย่าบอกนะว่ามึงเปิดลำโพงอยู่อ่ะ
ไม่คือมันไลฟ์เสียงพอกูคุยกับมึงใช่ป่ะกูดูไอสัตว์เสียงมึงสะท้อนเข้าไปในนั้นกูก็
เออ
พอกูกำลังจะฟังมึงในดิสไอ้เหี้ยแต่เสียงมึง
จะเฮียรอกูบอก
สเกลไม่ดูเหี้ยอะไรเลย
สะท้อนในนู้นคุยอีกเรื่องหนึ่งกูยิ่งงง
กี้มึงจะดีดนะไอ้สัส
เอาว่ะ
เออมัน
เอาดิเอาดิ
ดีเลยดีเลยอะดิ
มันมีอาวุธให้คราฟด้วยเหรอวะ
แม่
<laughs> Time to be
มานั่งโหลดมอดเดอะซิม ได้เล่น
Defend your buildings, damn it!
มันไม่มีอะไรให้ทำทำไมคะ
ลิงจะบนเลยใช่ไหม
สมัยหรือเปล่าสมัยน่ารักหรือเปล่า
สมัยน่ารักที่สุดเลยค่ะ
บนหา
I know where I'm going.
ศัตรูหายไป ศัตรูหายไป
รอดึงกูอยู่
อุ้ยอยากได้ผมอ่ะ
อ๋อนี่ไง
ว่าละ
มีผมใหม่เข้ามาไหมมึง
หนีได้เปล่า
โอ้ย
คอมโบไปเลย
ฮะ
เหี้ย
ได้เลย
โหไม่ตาย
อะไรนะ
บอกแล้วมันรอดึงกูอยู่
มีผมใหม่เข้ามามึง
ผมไม่หมายถึงอะไร
คือแบบ
บอกเลยหากู
ผมใน GTA เหรอ
บอกเลยบอกเลยมาหากู บอกเลยบอกเลย
เหรอ
ไอ้ที่พยายามโจมตีหมู่บ้านกู
สู้ไม่ได้เหรอต่อยเลยอย่า
ใคร
มามา
วิ่งทางนี้ดิวิ่งสวนดิวิ่งสวนดิ
ฝรั่งไอสัตว์
อุ้ย
พวกฝรั่งมันก็เป็นอย่างนั้นอย่างนั้นแหละ
เชี่ยดึงยาวไว้สัตว์
Time to be sneaky.
บอกมีเฮียนี่ไม่ตาย
น้องเข้า
Are you sure this is the right place?
เป็นนะเฮียดอน
Time to be
มีซูมไหมมีซูมเร็วนอนไหม
I'm open to suggestions.
รอ
Way ahead of you.
พิษโคตรแรงเลยเฮีย
มาแป๊บ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
มันเออเลยว่ะเอออะไรวะเนี่ย
Are you sure this is the right
มาหน่อยมาหน่อย สเกล
มันมีวักนะ
โอ้
เอาตาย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 เนี่ยเออเนี่ยเออ
ล่างไม่รู้ไปทันด้วยนะ
I know where
กูเฟลล่างว่ะกูไม่ไปแล้ว
สเกลรอบวกกับผมอ่ะรอแป๊บนึง
ก็เลยมัน
ไม่ไปกับ
ไม่รู้มันจะ
5-0 แล้ว
สเกลเลย
ทันหรือเปล่านะ
ที่ดอน
ดีเลย เซ็งว่ะ
เฮ้ยใครมีวาร์ปลงไปล่างปะถ้ามันยังไม่กลับ
5-0แล้วว่า
Defend your buildings, damn it!
ผมมี PK แล้ว
แล้วเห็น
To suggestions.
เกี่ยวบาท
Are you sure this is the right place?
เอาได้เปล่า
That ability is not ready.
ไม่รถฟรีตอนนี้อยู่ที่โอร้อยโอไป
I've got a lot of tricks. That ability is not ready.
คอมโบไว้สวย
I'm open to suggestions. Defend your buildings, damn it! Where I'm going.
เฮ้ยขาเคียน
Way ahead of you.
ได้แล้ว
แค่มีวอล์ก
Oh yeah, <laughs> time to be.
เอาดิ
เฉียตายว่ะ สวยสเกล ต่อมันเลย สวย
That ability is not ready. Time to be sneaky. I know where I'm going.
เล่นดีๆกัน
Is not ready.
ตัวใครตัวมันนะครับ
ไปก่อนนะหลง
ต้องมี Spell Thunder เว้ย เรียกว่าอะไรวะ Spell Thunder
เป็นซันเดอร์
ต้องมี Spell Shard เว้ย
เลือด เขาไม่เด้งอ่ะ
ต้องมี Spell Shard แรง
ล่าสุดมันก็ยังไม่เปิดเสียงกูไอ้นรก
ขาดเที่ยเลย
Are you sure this is
บนนี่พี่
เฮ้ยเอาดิ
<laughs> Time to be
เฉีย
เอาไม่ปิดเต็ม
เฮ้ยยกกูเพื่อน ได้เปล่า
ได้
ลืมปิดไอ้เหี้ย
ใครโดนอ่ะเอาดิสเกลตามดิ3 วิ3 วิ
ได้มั้ง
Are you sure this is the right place?
เหี้ยดังยาวเลยวะ
To defeat you.
ล่าสุดพวกเหี้ยนี่ไปไหนหมดเลยทิ้งกูไว้คนเดียวไอ้พวกนรก
เชี่ยวาร์ปไกลไปหน่อยขอโทษ
ไอ้เหี้ยเฮลบิงเกอร์ไอ้สัตว์ไม่อยู่เหรอวะ
ปิดเสียงกูไว้ มึงปิดเสียงกู มึงปิดกูไว้
ถ้าเฮลบิงเกอร์ไม่อยู่นะไอ้เหี้ย
เฮ้ยถอยก็ได้นะโดน Hellbringer ยิงฟรีอยู่อ่ะ
เอาตัวหลังนู่นไม่เอาอะ
มึงปิดเสียงกูแต่มึงไม่ปิดเสียงไอ้โปไอ้เหี้ยแล้วกูคุยกับไอ้โปแล้วเสียงมันก็สะท้อนกูฟังเหี้ยอะไรไม่รู้เรื่องเลยทีเนี้ย
คานไอ้เหี้ยเนี่ย
ขาไอ้สัส
โอ้ยเฮียแตกอีกเว้ย
เออกูก็คุยไม่รู้เรื่องกูฟังไม่รู้เรื่องเลย กูก็เลยออกแม่ง
ฮีโร่ไม่มีเหี้ย
เริ่มตัดด้อมไหวยัง
เปิดคอมเล่นแล้ว
That ability is not ready.
ไม่
กากกันเองเนี่ย
ไม่
อ้าวเรียบร้อย
กูไม่ต้องการ
ตายอีกแล้ว
กูจะเล่นแบบนี้
รอ
เออ
อาเดก้ามา
โอ้ จะทำไมครับนี่
บอกให้เอาตัวมาตัดด้อม
แต่ปะเฮ้ย
เกี่ยวกากกันเองไงสัตว์
ได้อ่อน
ไป
บอกว่ากูจะเล่นแบบนี้ของกู
เกิดแล้ว
แต่ปะ
ปัดมันเร็วอ่ะ
ฮ่ากูไม่พูดแล้ว กูยังไม่ได้ลง
อะไรกันอ่ะ
ไปแล้วเพื่อนไปเล่นเกมดีกว่า มันก็ได้ไม่บอก มึงเมินกูไอ้เพื่อนนรก มีเวลาอีก1 ชั่วโมงก่อนที่จะไปทำงาน คนที่อะไรตื่นมาทำงานทุ่มนึง กูเอาเลยครับ เอาได้ยินกูเปล่า มึงได้ยินเสียงเจปะ อืม เปิด อันนี้ไว้ดีแล้ว ป้องกันเสียงรบกวนนะคะ อืม ชอบทำแบบนั้นแหละ <laughs> มันก็ชอบทำแบบนั้นแหละ
ทันในสัตว์
อืม ครั้งที่
แม่ โดนคุณ ตับ <laughs> ไม่กินหมัด
เพลงต่อไปครับผม ขอมอบให้ไอ้พวกที่บอกว่าไม่มีอะไรครับแต่สุดท้ายกูก็เห็นไปได้กันทุกที ขอกรี๊ดเลยนะแม่ ไป
YUPP แฟนใหม่รุ่นหน้าคุ้นคุ้นเหมือนคนที่คุณบอกว่าไม่มีอะไร ยังจำได้ดีว่าในตอนนั้นเธอบอกกับฉันว่าจงเชื่อใจ ยืนยันว่าแค่เพื่อนกันจะโกหกฉันไปเพื่ออะไร สุดท้ายแล้วเป็นไงแฟนใหม่เธอหน้าคุ้นจัง แฟนใหม่เธอนี่ดูโคตรจะคุ้นเลยเหมือนกับคนที่เธอบอกไม่มีอะไรตอนนู้นเลยบางก็
ไปไหนมาเพื่อน
ไม่เอา
กูเอง กูไปก๊อปของห้องแก๊งแดงมาใครพิมพ์เพลงนี้ไม่รู้แล้วมันเรียกบอทอย่างนี้กูเลยก๊อปมาเลย <laughs> กูเลยก๊อปมาทั้งข้อความ
กูไปข้างนอกมาแล้วกูไปเล่นกับหมา